ถ้าใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูลหรือโบคุโน Roblox หรือโปรเจกต์โจโจ้นะครับผมที่มีเครดิตงานจ้างมากกว่า 500 งาน และผู้ติดตามร้านมากกว่า 5,000 คนนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านซูเปอร์ฟาร์มได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ดGAz0K นะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง 10%แล้วแต่งานนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมมาใช้บริการร้านซูเปอร์ฟาร์มกันเยอะๆนะครับผม กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับผมขอแนะนำร้าน Reaper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับมีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง 1 บาท และระบบ ID บวกพาร์ทยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินและ 3 สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผมแกน 0K นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม One Punch Man Destiny กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้ผมพูดถึงวิธีการฟาร์มบอสแต่ละตัวว่าบอสตัวนี้เนี่ยควรใช้คลาสอะไรในการที่จะฟาร์มมันหรือว่า ควรที่จะดึงบอสยังไงล่อบอสยังไงในการฟาร์มนะครับผมซึ่งผมขอบอกก่อนนะครับว่าผมจะไม่พูดถึงเรื่อง stat ละกันเพราะว่าการฟาร์มบอสแต่ละตัวเนี่ยจะขึ้นอยู่ว่า ฟาร์มง่ายหรือฟาร์มยากเนี่ยขึ้นอยู่กับ stat ครับว่าเราเนี่ย train มาเยอะแค่ไหนหรือว่าเราฟาร์มเวลมาเยอะแค่ไหนนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยผมขอตัดเรื่อง stat กับเรื่อง การ train ต่างๆเนี่ยออกไปเลยนะครับผมเน้นแค่คลาสที่เหมาะสำหรับการฟาร์มบอสแต่ละตัวเท่านั้นนะครับผมโอเคงั้นเรามาสู่บอสตัวแรกแล้วกันนะครับผมซึ่งผมไม่นับ Hammerhead กับบอสปูที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยมันฟาร์มง่ายนะครับเวลต่ำๆก็ฟาร์มได้นะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มจากตัวแรกคือบอส Sea King นะครับผมหรือว่าบอสที่อยู่ริมทะเลตรงนี้นะครับจริงๆก็คนนี้กำลังตีอยู่นะครับผมซึ่งก็ตามนี้นะครับ ก็วิธีการลากบอสก็คือ ปกติบอสมันจะเกิดตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ลากบอสมาให้ติดกับบ้านตรงนี้นะครับผมที่เป็นแบบโรงที่เป็นแบบว่าหอพยาบาลตรงนี้ครับแล้วก็เรายืนข้างหลังตรงนี้นะครับผมหรือว่าบางคนอาจจะยืนบนนี้ก็ได้เนี่ยยืนบนนี้เลยแล้วก็ฟาร์มไปได้เลยนะครับผมส่วนคลาสที่แนะนำสำหรับการฟาร์ม Sea King ก็คือ Esper Dark Esper แล้วก็ Alien แล้วก็ Cyborg ครับผมคือเน้นยิงไกลประมาณนี้ก็สามารถที่จะมาฟาร์ม Sea King ได้เองนะครับผมก็คือลากแล้วก็ spam skill ระยะไกลใส่ประมาณนี้นะครับ ส่วนจุดรับ quest ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมไม่ใช่นี้จุดรับ quest ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับผมเป็น quest สีเขียวตรงนี้นะครับ ก็ Sea King นะครับผมเดี๋ยวกดไม่ติด Sea King ก็จะได้ รางวัลนะครับผมเป็น 3,000 เยนแล้วก็ EXP 90,000 นะครับแล้วก็ strength 800 นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับบอส Sea King นะครับเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับตัวต่อไปที่จะพูดถึงก็คือบอสโซนิกนะครับซึ่งบอสโซนิกเนี่ยจะสามารถมาได้เนี่ยก็คือจุดเกิดแล้วก็เดินมาด้านขวาตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผมส่วนบอสโซนิกก็คือคลาสที่แนะนำเนี่ยคือเป็นคลาสที่สามารถโจมตีรัวๆได้หรือว่า DPS หนักๆนะครับผมเช่น Metal Bat หรือว่า Ninja หรือว่า Super Human นะครับผม3สายนี้คือค่อนข้างโอเคเลยนะส่วนระยะไกลก็คือเป็น Dark Esper แล้วก็ Esper ก็สามารถฟาร์มได้แต่ว่ามันช้าหน่อยนะครับผมส่วนจุดรับ quest คืออยู่ตรงนี้ครับเป็น NPC ที่นอนอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งจะให้ค่า EXP นะครับผมที่ 200,000 แล้วก็เงิน 4,500 แล้วก็ strength 1,500 นะครับส่วนเทคนิคการฟาร์มก็คือเราลากเข้าซอกต้นไม้ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าไอโซนิกเนี่ยมันชอบวิ่งนะครับแล้วก็ลากเข้าซอกตรงนี้ให้มันแบบอยู่ติดซอกตรงนี้นะครับแล้วก็ skill ยัดไปเลยนะครับผม นี่ครับแล้วก็ skill ยัดจากข้างในนี้เลยบางทีเนี่ยมันกระโดดไม่ติดนะครับผมก็จะติดอยู่ในไม้นี่แหละมันจะทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมคลาสที่แนะนำก็แนะนำเป็นคลาสระยะใกล้แล้วก็ DPS หนักๆไปเลยนะครับ เห็นปะผมเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้คือลากมันติดมุมตรงนี้นะครับแล้วก็ฟาร์มได้เลยค่อนข้างดีมากๆแต่ว่าฟินิกซ์เนี่ยแนะนำว่ามาเป็นตี้ดีกว่าเพราะว่าถ้ามาคนเดียวอาจจะต้องตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่เรื่อยๆนะครับมันเสียเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยแนะนำมาเป็นตี้นะครับหรือถ้าไม่มีมาเป็นตี้ก็คนเดียวก็ได้แต่ว่าลากเข้าซอกไม้ตรงนี้คือสำคัญสุดคือลากเข้าซอกไม้ตรงนี้แล้วก็ตีนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากบอสฟินิกซ์เดี๋ยวเราไปบอสตัวต่อไปกันเลยครับโอเคนะครับผมบอสตัวต่อไปที่ผมพูดถึงก็คือบอสวัคซีนแมนนะครับผมซึ่งจริงๆบอสวัคซีนแมนเนี่ยผมจริงๆผมนะที่ผมเล่นมาเนี่ยผมไม่ค่อยได้ฟาร์มมาเลยเพราะว่าเป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะฟาร์มยากสำหรับสายระยะใกล้ที่ผมเนี่ยเล่นนินจาก็คือฟาร์มยากมากๆนะครับผมคือความยากของมันก็คือมันเนี่ยมี skill ที่แบบเป็น AOE รอบตัวแล้วเป็นเวลานานแล้วแรงมากเว้ยมันค่อนข้างที่จะสู้ยากนะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงบอสผมขอพูดถึง quest แล้วกัน quest คืออยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงผู้หญิงที่จะตกน้ำตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ส่วนบอสก็คืออยู่ไกลพอสมควรนะครับผมอยู่ตรงที่เป็นทะเลทรายตรงนี้เลยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเอาจริงๆนะคือบอสวัคซีนแมนเนี่ยไม่ต้องไปฟาร์มเลยก็ได้นะส่วนตัวผมคือทิ้งไปเลยก็ได้แล้วค่อยมาฟาร์มเก็บประดับตอนหลังก็ได้นะครับคือวัคซีนแมนเนี่ยหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับมันจะมี2 skill หลักๆนะครับผมคือ1ครับผม skill กระโดดอย่างเงี้ยครับแล้วก็พ่นพิษใส่ลงพื้นนะครับ แล้วก็อีก skill นึงก็คือนี่ครับ skill ที่มีพิษรอบตัวนะครับผมซึ่งมันไกลแล้วก็แรงมากๆเพราะงั้นเนี่ยเหมาะสำหรับการสู้ระยะไกลมากกว่าสำหรับวัคซีนแมนนะครับผมคือผมยกให้เป็นคลาสEsper Dark Esper ประมาณนี้นะครับผม โอเคแนะนำว่า2สายนี่จริงๆอ่ะเพราะว่าที่เหลือมันค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรเลยนะครับ หรือว่าใครจะสแปม ลากล่อมาสแปมเอเลี่ยนสแปมไซบอร์กก็ได้แต่มันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเป็นว่าแนะนำว่าวัคซีนแมนเนี่ยโยนทิ้งไปเลยก็ได้นะครับผมส่วนตัวคิดแบบนั้นนะครับเพราะว่านั่นแหละมันค่อนข้างจะเล่นยากพอสมควรนะครับผม โอเคนะครับก็วัคซีนแมนจะให้ EXP 382,000 นะครับแล้วก็7,500 เยนแล้วก็ strength 3,200 นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวัคซีนแมนนะครับ ไม่ค่อยคุ้มอย่ามาเลย <laughs> โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปบอสตัวสุดท้ายกันเลยนะครับโอเคนะครับเรามาบอสตัวสุดท้ายในเกมหรือว่าบอสที่เก่งที่สุดตอนนี้คือบอสฟินิกนะครับจริงๆบอสฟินิกเนี่ยมันฆ่าง่ายกว่าวัคซีนแมนพอสมควรนะในส่วนตัวนี้คิดนะครับผมส่วนจุดรับ quest ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับผมเป็นคนที่นั่งอยู่ริมทะเลตรงนี้ใกล้ๆบอสซีคิงนะครับแล้วก็จุดเกิดบอสก็คืออยู่ตรงปล่องภูเขาไฟตรงนี้นะครับ ซึ่งบอสฟินิกเนี่ยคลาสที่แนะนำในการสู้กับบอสฟินิกก็คือแนะนำประมาณ3คลาสนะครับผมนั่นก็คือนินจาแล้วก็ superhuman แล้วก็ Metal Bat นะครับ ซึ่ง3สายเนี่ยสามารถฟาร์มฟินิกได้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับหรือว่าใครจะแบบมาเป็นตี้ก็ได้คนนึง Metal Bat ไว้แทงคนนึงนินจาไว้ DPS แล้วก็อีกคนนึง superhuman ไว้ทำ damage ก็ได้นะครับส่วนบอสก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับผมเลือดประมาณ1ล้านนะครับ ประมาณนี้นะครับคือหลักๆเนี่ย skill บอสจะมี2 skill ครับผมคือ skill ที่มันกระโดดแล้วก็ทำ damage กระจายรอบๆตัวแบบเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีอีก skill หนึ่งคือมันจะเรียกวงเหลืองๆแบบนี้ครับแล้วก็ระเบิดนะครับ นี่ก็เอาง่ายๆคือเราเนี่ยพยายามจับทางบอสได้คือเวลามันกระโดดเนี่ยเราก็แนะนำว่าเราก็ใช้ skill Q เรากระโดดขึ้นตามแบบนี้ครับ คือถ้ามันกระโดดแล้วก็กระโดดใช่ไหมมันจะ skill ลงพื้นเพราะงั้นเนี่ยไม่โดนเราแน่นอนครับ ประมาณนี้นะครับผมคือพยายามจับทางให้ได้นะครับผมแล้วก็หนีไอ้กลมๆสีเหลืองของมันให้ได้นะครับเนี่ยเวลามันกระโดดใช่ไหมเดี๋ยวผมลากกระโดดเนี่ยกระโดดแล้วก็กระโดดตามครับ เห็นปะคือมันไม่โดนเลยเห็นไหมแล้วพอลงปุ๊บเราก็ค่อยมาตีมันก็ได้ แบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับผม คือตีไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วถ้ามีเหลืองๆเราก็หลบมาแบบนี้ แล้วก็พอมันขึ้นเราก็ขึ้นตามแบบนี้ครับ ทำวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้นะครับผมซึ่งบอสฟีนิกซ์เนี่ยถ้ามีคนตีมากกว่า1คนไอ้วงเหลืองๆมันจะมีตามจำนวนคนเพราะงั้นเนี่ยก็หลบให้ดีแล้วกันนะครับผม คุยกันให้ดีในตี้นะครับผมว่าจะหลบยังไงประมาณไหนนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมพูดไปคือผมไม่พูดถึงเรื่อง strength ละกันพวกแบบ stat ต่างๆเนี่ยเพราะว่าบางคนเนี่ยเน้น train ไม่เน้นเวลบางคนเน้นเวลไม่เน้น train เพราะงั้นเนี่ย stat ก็ ควรที่จะให้เหมาะสมกับการที่จะมาล่าก็คือ แนะนำว่าเวลเนี่ยควร 200 บวกอยู่แล้วแหละก็คือให้มีเลือดแล้วก็ให้ใช้ skill ทุก skill ได้นะครับแล้วก็ strength นี่คือบอสทุกตัวนะแนะนำว่า strength เนี่ย100,000ขึ้น เพราะงั้นเนี่ยลองไปวิเคราะห์กันดูว่าใช้เท่าไหร่นะครับผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กับช่อง GAz0K แล้วก็ถ้าสงสัยอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support ผมนะครับผมงั้นไว้เจอคลิปหน้า บ๊ายบาย